ต้องออกงานคู่ในรอบกี่ปีแล้วอ่ะไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงประมาณเกื
แต่นานมากเลยเนาะ
เกือบปีครับเกือบปีก็นานนานมากๆแล้วครับเกือบปีอยู่
อบปีค่ะ
หรือว่ามันจะมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าว่าเราจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
จริงๆอ่ะเราสองคนมีโปรเจกต์ที่หลายหลายหลายคนเสนอมาที่ ก่อนหน้านี้ค่ะมีการคุยว่ามีโอกาสจะได้กลับมาเจอกันอะไรก็ตามนะคะแต่ด้วยเวลามันยังไม่ตรงกันต่างๆก่อนหน้านี้ก็เลยเราอาจจะยังไม่ได้เล่นคู่กันแต่ว่าก็มีคุยอยู่บ้าง
เสนอมาเยอะไหมครับ
ก็ติดต่อเข้ามา หลายๆหลายๆที่แหละครับก็พยายามดูที่มันเหมาะสมกับตัวเองและสิ่งที่ตัวเองอยากเล่นมากจริงๆก็ค่อยตัดสินใจอีกที
พอวันนี้มันเป็นนักแสดงอิสระด้วยกันทั้งคู่มันเริ่มปรับตัวได้แล้วหรือยัง
คือส่วนตัวมุกว่าค่อยๆปรับตัวได้แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นอย่างเช่นงานภาพยนตร์หรือว่าเป็นโปรเจกต์ซีรีส์ที่เล่นกับข้างนอกแทน คนอื่นๆอย่างนี้ก็จะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ช่องเราก็มีโอกาสได้แบบได้ชิมลางเล่นภาพยนตร์อะไรแบบนี้เหมือนกันก็เลยคิดว่าความแตกต่างก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่ก็มีความน่ากลัวเพราะว่าเราอิสระ
เข้มมาปรับตัวได้ยัง
ปกติเลยครับปกติเลยไม่ค่อยได้ก็รอแค่วันที่เราจะได้เริ่มทำงานใหม่ๆแหละครับในการปรับตัวก็คงไม่ได้มีอะไรที่ต้องปรับมากมาย
อย่างงานมันเข้ามาให้เลือกหลากหลายเยอะขึ้นไหมอ่ะ
จริงๆก็หลากหลายมากขึ้นค่ะมีบทบาทใหม่ๆที่แบบได้ลองอ่านก็เยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าด้วยความที่บางทีมันเวลามันชนอะไรมันชนมันก็อาจจะยังไม่ใช่โอกาสที่เราจะได้เล่นด้วย
ยังของมุกดามีผลงานที่เป็นชิ้นแล้วหลังจากเป็นนักแสดงอิสระเราคิดว่ามันจะ
คืออันเนี้ยมุกก็ไม่รู้นะคะพูดจริงๆแต่ว่ามุกก็อยากให้ทุกผลงานที่มุกได้เล่นหรือที่เอ็มได้เล่นมุกก็แบบอยากให้ทุกผลงานมัน ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจมากกว่าอยากให้ มันดีที่สุดแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าอุ้ยมันต้อง อยากให้ทุกคนชอบ
ตอนนี้มีบทที่ถูกใจหรือยังครับทางคู่
ดูไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าทุกอย่างที่ติดต่อเข้ามาทุกคนก็มีความตั้งใจ ในสิ่งที่อยากจะให้ได้เราไปร่วมทำแต่พอจริงๆเราก็ต้องดูแหละครับว่า อยากทำอะไรมากที่สุดอยากจะพาตัวเองไปในเวไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยอยากเห็นตัวเองในรูปแบบไหนที่เป็น character ที่เรายังไม่เคยได้เจอยังไม่เคยได้ สัมผัสมัน ถ้าเกิดว่าเจอก็คงได้ร่วมรับเล่น
เรารู้สึกไงว่าแบบแฟนคลับก็ยังอยากเห็นเรากลับมาคู่กัน
คู่กัน
ที่มันรู้สึกว่าเออแม้อิสระแต่ก็ไม่ได้ห่างกันนะอยากให้กลับมาร่วมกันอีกมัน
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แฟนๆยังคิดถึงแล้วก็ยังอยากเห็นเราสองคนมีผลงานร่วมกันก็อยากบอกทุกคน ว่าอนาคตมีแน่นอนค่ะฝากเป็นกำลังใจเล็กๆ
มันยังติดตรงไหนอ่ะกับงานคู่กันอะละครหรือว่า
มุกคิดว่าจริงๆคือเข้มเขาก็มีโปรเจกต์ของเขาตัวมุกก็มีโปรเจกต์ที่อาจจะถ่ายหนังมันเวลามันแค่เท่านี้แล้วมัน
ใช่ใช่
match กันไม่ได้แค่นั้นเอง
หรือว่ารอผู้จัดรอแม่หนิง
หนูรอทุกคนค่ะจ้างงานคู่หนูเข้มมุกเข้มได้เสมอ
ไม่เพราะว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ว่าแม่หนิงจะเป็นผู้จัดให้ที่ช่องนั่นน่ะ
โอ้ยหนูก็ไม่รู้แล้วแม่ทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ไอ้ลูกเอา
คือตอนนี้เขาไปดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้กำลังเป็นศิลปิน
อ่าเอาเลยลืมลูกเหรอ
พี่หนิงเขา สายแบบยูริและ
อ่า
รุ่นใหญ่และเขาก็จะมีแบบ แบ่งเวลาจากเราสองคนไปหาแฟนคลับ ยูริของตัวเอง
อ่า
ในส่วนงานในส่วนอะไรก็ต่างคนก็ต่างดูแลงานของตัวเองไปถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราอยากขอความคิดเห็นอยากขอความ ช่วยเหลือก็จะทักถามว่าอันนี้โอเคไหมครับแม่อันนี้ดีไหมหรือว่าเราควรที่จะดูไปก่อนหรือว่าจะทำยังไงไปก่อน
อย่างไรคนมองว่าพี่หนิงจะเป็นผู้จัดให้เราสองคน กับละครเรื่องแรกการเป็นนักแสดงอิสระ
เขาดูแลใช่ครับเขาดูแลทุกอย่างอยู่แล้วก็เป็นแม่คนหนึ่งที่คอยแบบดูแลทั้งในเรื่องของการแต่งตัวภาพลักษณ์เรื่องละครเรื่องงานเรื่องส่วนตัวดูแลให้หมดเลย เพราะว่าเราค่อนข้างที่มัน5 ปี6 ปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมาความคุ้นเคยความสนิทของเรามันก็มากขึ้น ก็พอที่จะมีอะไรที่เราช่วยเหลือหรือว่าอยากขอคำปรึกษาก็จะโทรหาเป็นสายแรก
อย่างแฟชั่นเซ็ตล่าสุด
ๆฮะ
แฟชั่นเซ็ตล่าสุดถ่ายจริงหรือว่าตัดต่อ
แฟชั่นเซ็ตล่าสุด
ถ่ายจริงฮะถ่ายจริง
ยกขาจริงเลยนะ
ถ่ายจริงครับวันนั้น ก็เกือบชั่วโมงที่ยกมุกดา
เพราะความรู้สึกวันนั้นมันเป็น
ก็
มันรู้สึกแบบแตกต่างไปเยอะมั้ย
ไงบ้าง
คือจริงๆแตกต่างเพราะว่าเราก็มองให้เป็นศิลปะแล้วเราก็คุยกับพี่ใหญ่อามาตย์ก็โชคดีที่ได้พี่ใหญ่อามาตย์มาบีฟให้แล้วก็มาสร้างศิลปะที่เราอยากจะทำร่วมกันเพื่อที่จะตอบแทน บ้านคู่เข้มมุกอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเผื่อเขาคิดถึงจะได้แบบมีรูปมีอะไรเป็นเซตให้ลงให้เขาได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่าง
เราเป็นคนคิดท่าเหรอคะเป็นคนคิดท่านี้อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีเป็นจริงๆตอนนั้นถ่าย
ไอ้ท่านี้มัน inspiration มาจากไหน
คืออันนี้จะมีทีมที่คิดให้อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่มีเขาเหมือนเขาทำอะไรนะ ทำบอร์ดอะ
ใช่ใช่ใช่มี
ทำภาพตัวอย่างมาให้ดูแล้วใช่ใช่ ref มี reference ให้
ต่างเยอะมาต่างมาเพราะพอได้กลับมาอุ้มอีกทีนึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต่างไม่ต่างไม่หนักไม่หนักไม่หนัก ตัวเล็กแค่นี้หนักอะไรเรา
ไม่ตอนอุ้มในละครกับตอนอุ้มถ่ายแบบมันต่างกันไง
มัน ล็อกการอุ้มมันแบบ
ยังไม่ได้ตอบยุ่ง
เขาเรียกว่าอะไรวะล็อกการอุ้มมันลงตัวมันเลยแบบคือเราเขาก็ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักทั้งหมดก็ช่วยกันอะไรเงี้ยมันอยู่ในล็อกสมดุลพอดี
อย่างมุกดาให้ความสบายใจกับ partner ในการยกเรายังไงบ้าง
คือจริงๆคือการถ่ายแฟชั่นมันก็ คือด้วย ก็แค่ขอให้เขาไม่ทำเราตกพื้นนะคะ แค่นั้น
เรากลัวไหมกลัวตกไหม
ถามว่ากลัวตกไหมคือเราไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าด้วย มันก็สามารถตกได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเสียวนิดนึงแอบกลัวตกพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ถาม ถามพี่ใหญ่ไหมว่าทำไมมันต้องยากขนาดนี้ถ้า
อ่า
เขาบอกว่าทำทั้งทีมันต้องแตกต่าง
เออ
มันต้องปังมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องมีความแตกต่างคือมันต้องไม่เป็นภาพเข้มมุกที่ถ่ายแฟชั่นทั่วไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบหา reference ที่ อิงแบบหลายๆอย่างมาผสมผสานให้เราแล้วพอคนเห็นก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะครับหลายๆคนน่าจะชอบ
จริงๆมันมีท่าที่ยังไม่ได้ปล่อยที่ยากกว่านี้
ยากกว่านี้ไหม
มี
เฮ้ย
ของเข้มมุกอ่ะ
เราไม่ต้องการ
ยังไงมันไม่ตรงกันไหนยังไงอ่ะ
มี มี มี
เอายากยังไงอะ
อ่ะยังไงยังไง
ใครเป็นคน
มีมี
อธิบายที่มันยากยังไง
อธิบายอ่ะ
มีมี
ในมุมของเข้มก่อน
เซ็กซี่โอ้โหพี่เอ้ย ผู้ชายทั้งประเทศทั้งโอ้โหถ้าเกิดใครได้เห็นนะ
ทำไมมุกทำไมมันเปิดเผยไม่ได้เหรอ
มันเป็นยังไง
ไม่ใช่จริงๆมันไม่มีแล้ว
อ๋อ
คืออันเนี้ยอันนี้คือเซตคู่ที่เหลือทุกอย่างก็จะมีเซตเดียวแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
อ๋อ
แต่ละเซตที่เข้มพูดหมายถึงมุกคิดว่าเซตไหน
ไม่มี
มี
อ่ะไปเซตไหนอ่ะ
เซตไหน กระพริบตาแล้วกระพริบตาแล้ว
มีรอเลยเป็น
ทำไมมันทำไม
เซตเดียวเซตเดียวแหละครับแล้วก็ มีเดี๋ยวรอ
แสดงว่าเซตเดี่ยวตอนเขาถ่าย
ไม่รู้ว่าต้องไปจ่ายตังค์พี่หนิงเท่าไหร่เขาถึงจะปล่อยภาพออกมา
เออ
ต้องรอก่อน ก็คือเซตเดียวคือหยุดคนทั้งประเทศเลย
โอ้โหพี่เอ้ย
ไม่ไม่ ไม่ใช่คือ
อ่ะมุกดามี
อยากให้เห็น
มันมีเซตไหนบ้างที่เข้มพูดมาที่รู้สึก
ไม่คือที่จริงจะมีเซตสวยงามที่อาจจะเราไม่เคยได้เห็นอีกหนึ่งเซตเป็นลุคน่ารักน่ารักค่ะอีกเซตหนึ่ง
อ่า
นะ
อ่ะแล้วของเข้มเขามีไหมอ่ะ
ค่ะ
ของเข้มมีไหม
ของเข้มปล่อยไปหมดแล้ว
ปล่อยไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
ปล่อยไปหมดแล้ว
ไม่เหลือของให้ปล่อยแล้ว
ไม่เหลือแล้วเดี๋ยวเขาไปถ่ายใหม่
เออ
ปั้นหุ่นถ่ายใหม่ครับ ใช่
รู้สึกไงบ้างพอมันปาออกไปแล้ว feedback มันค่อนข้างที่รู้สึกว่าคิดถึงอยากกลับมาเห็นเราคู่กันอีกครั้ง
ก็เราก็อย่างที่บอกอะเราก็ดีใจที่แฟนๆยังคง support เราแล้วก็เห็นไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าจะเป็นผลงานจะเป็น MV ละครต่างๆอะไรก็ตามเห็นแล้วหายคิดถึงยังรู้สึกว่าเอ้ยอยากเห็นเราสองคนอีกไปต่อไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบยังรักกันมายาวนานขนาดนี้แล้วก็ขอให้ support เราสองคนแบบนี้ตลอดไป
แล้วก็มีดราม่าที่คนเข้าไปด่าที่พี่หนิง
พี่หนิงออกมาปกป้อง
โพสต์ภาพเราออกมาบอกว่าที่ปล่อยไปคนเรามันก็มีหัวใจเหมือนกัน พี่หนิงโพสต์ล่าสุดภาพอันนี้แหละแล้วมันมีคนมาดราม่าแบบว่า คือเหมือนเอากลับมาพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราปล่อยภาพอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับพี่หนิงไหม
จริงๆมันเห็นต่างได้ เห็นต่างได้แต่ไม่สร้างความแตกแยกนะครับก็คือจริงๆอ่ะพวกเราอยู่ด้วยกันอ่ะมันอยู่ด้วยความรักที่เราค่อนข้างที่ดูแลกันดีมากๆอยู่แล้วหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามามันค่อนข้างที่จะรุนแรงทั้งต่อตัวมุกเองต่อเข้มเองต่อความรู้สึกของพวกเราที่แบบเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากจะผลิตผลงานดีๆอยากให้ทุกคนได้ชื่นชอบชื่นชมในผลงานของพวกเราแต่มันก็จะมีหลายส่วนที่เขาแบบ
ใช่ก็คิดว่า อันนี้น่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ยิงยาวมาแล้วในเรื่องของที่แบบ คืออย่างที่มุกบอกไปตั้งแต่แรกค่ะว่าอยากให้ทุกคน support แล้วก็เข้าใจเราในแบบที่เราสองคนเป็น partner ที่แบบดีต่อกันมากจริงๆในทุกอย่างที่เราต้องการให้แฟนคลับ support คือความเป็นเราทั้งคู่จริงๆผลงาน ไม่ว่าเราจะเล่นผลงานกับใครก็ตาม คือเข้มมีสิทธิ์ที่จะเล่นกับใครก็ได้ ก็อยากให้ทุกคน support เข้ม100%ตรงนั้นเหมือนตัวมุกก็เช่นกันมุกก็ยังที่จะต้องเล่นกับคนอื่นบ้างมีผลงานใหม่ๆร่วมกับคนอื่นบ้าง ก็อยากให้แฟนๆเข้าใจตรงนี้ เพราะว่าบางอย่างมันก็ ต้องหยวนๆกัน support กันเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดทุกผลงาน ในอนาคตเราก็ต้องแยกกันเติบโต แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอด แล้วก็ support กันตลอด
แล้วพี่หนิงว่าไงบ้างครับ หนูได้เห็นปะที่พี่หนิงโพสต์ในเฟซ
คือ หนูว่าจริงๆแม่เขาก็แค่อยากให้ทุกๆคนเข้าใจค่ะว่า
อ๋อ
เราอะอยู่กันแบบเนี้ยมาตลอดประมาณ5-6 ปีแล้วอะแล้วเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆแล้ว support กันแบบไม่เคยห่างเลยเขาแม่ก็คงอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจจริงๆและ support กัน support เราในเรื่องงานในเรื่องแบบผลงานส่วนเรื่องอื่นไม่ต้องไปมองว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนนี้พี่หนิงจะกล้าปล่อยภาพอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าโพสต์ไปก็มีคอมเมนต์แบบไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปล่อยแล้วฮะภาพคู่หมดแล้ว
เออ
คู่ภาพคู่หมดแล้วครับแต่ก็ยังมีเซตอื่นๆก็คงได้ลงแหละครับ
แต่พี่หนิงไม่ได้จัดการกับพวกที่เข้ามาคอมเมนต์ในแง่ลบใช่ไหม
ที่เข้าไป ตอบโต้ของในส่วนของพี่หนิงก็คงเป็นห่วงความรู้สึกของพวกผมแหละครับเวลาคือบางที แรงเขาเรียกว่าอะไรแรงกดดัน เราอาจจะแบบไม่ได้เท่าหรือว่าอาจจะไม่ได้เท่าพี่หนิง เราก็เลยตัวเราเองก็คงแบบ อยู่ภายใต้การดูแลของพี่หนิงนะครับพี่หนิงเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะไม่สมควรคำพูดที่มัน อาจจะกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกเขาก็เข้าไปปกป้องเรา ประมาณนั้น
แต่แม่ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมเพราะว่านานๆทีจะเห็นแม่กลับมาฟาดอะไรแบบนี้
เป็นห่วงแหละโอ้โหตอนนี้เขาเบาบางลงมากเขาแบบถ้าเกิดว่าเจอคนสู้เขาถอยเขาแบบพยายามอยู่กับทุกอย่างให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วทุกวันนี้เขาค่อนข้างโอเคครับ
เออ โอเคครับขอบคุณครับ